สวัสดีครับ ไป เดี๋ยวเราไปหา
เป็นไงบ้างทริปวันนี้ ซุปเปอร์จิ๋ว
ตื่นเต้นมาก แต่ก็ทำดีแล้วครับ
สวัสดีครับ ไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินครับผม ซอยห้าสามนะฮะ งานของเรา ตื่นเช้าครับผมนอนดึกตื่นเช้า ต้องรอครับเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ครับผมตามเลยครับหัวเช้า
หลับสบายไหม หลับสบายไหม
สบายอยู่ครับ
อ๋อครับ
เอ่อแล้วมังมินเป็นไงบ้างเมื่อคืน
เมื่อคืนก็หลับสบายเหมือนกันครับ <laughs> ใช่ก่อนนอนก็ไปหาโรตีกิน <laughs> ใช่ใช่เอาบังเอาบังเอาบัง
อ๋อ โรตีใช่ไหมของของอาบังใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับของอาบัง
อร่อยอร่อยได้อยู่ได้อยู่ครับเดี๋ยวเช้านี้ก็ไปแวะซอยห้าสามครับไปหาข้าวกินกันข้าวแกง เดี๋ยวไปเจอด้านหน้า
ไป ถามคุณเสื้อขาวหน่อยครับผมขออนุญาตให้ไปสมสัมภาษณ์คุณเสื้อขาวหน่อยได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ให้จำวัดดีกว่า ครับผมเดี๋ยววันนี้ไปที่สตูดิโอซุปเปอร์จิ๋วนะฮะ ไป ถ่ายทำรายการนะครับผมของบังสดิกนั่นเองหรือว่าบังเทศเดี๋ยวไปเจอกันที่สตู ซุปเปอร์จิ๋วกันครับ เราติดตามได้เลยครับทางทางเพจ Workpoint นะครับก็ซุปเปอร์จิ๋วนะฮะ เจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ปาว่ามากินปลาย่างนะแต่เพิ่งย่างปลา ไป
เป็นไงบ้างทริปวันนี้ ซุปเปอร์จิ๋ว
ตื่นเต้นมาก แต่ก็ทำดีแล้วครับ ทุกอย่างราบรื่นดีทำดีแล้ว
ผ่าน
ลองดูคลิปเต็มครับ
เดี๋ยวรอเราติดตามเลยตามเลยตามเร็วนี้นะฮะทางช่อง Workpoint
ใช่ครับ
ยี่สิบสามครับผมกดได้เลย นะครับเดี๋ยวขอเข้าที่พักก่อนไปนอน <laughs> ครับผมไป
นี่ครับ โคตรใหญ่ครับผมเคยดูในคลิปแล้วแหละวันนี้
มาบ่อยไหมครับ ก็จะมีครบ แล้วก็ผมทำเวิร์กช็อปด้วย สอนจัดแสง
อืม
ก็เลยต้องมีครบเอามาใช้
อืม
เวิร์กช็อปนี่คือ เกี่ยวกับเป็น